ไปดูครับทุกคน อืมรถหัก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันแค่เอฟเฟกต์ไม่ตกใจเลย
กูว่าแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้เป็นไรเลย ผมไม่ได้สะดุ้งนะ
ผี ตีมเบสบอลเนาะ เหมือนกูเลย ต้องหลบอ่ะหลบไปเองอ่ะทุกคน
เมื่อกี้ผมไม่ได้หลบนะอันนั้นเป็ดเขาหลบผมไม่ได้หลบจริงๆ
เฮ้ยครั้งที่สองผมก็หลบนะอันเมื่อกี้ผมไม่ได้แบบตอแหลอะไรเลยนะคือร่างกายแม่งหลบไปเองเว้ยจะหลบทำไมจะดุ้งทำไมเฮ้ยมีคนหลบเยอะมากในนี้มีใครหลบปะถ้าคุณหลบเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ
อืม
โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นคนที่จิตอ่อนครับเวลาเจออะไรที่แบบมันน่าตกใจอะไรเงี้ยผมจะสะดุ้งหรือแบบมีอาการอ่ะเออต่อไปครับจากจีรพัฒน์ชุมพลนะครับชื่อคลิปว่าคลิปผีตกใจสัตว์เอ้ยชื่อคลิปกูไม่อยากดูแล้ว เกมเหรอ อืมเหมือนต้องเอาลูกนั้นไปเข้าเส้นชัยใช่ไหม ไม่เห็นยากนะ ผีมาปะเนี่ย อุ้ยตรงนี้ยากมากนะทุกคนตรงเนี้ยยากมาก จะผ่านปะเนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อยอ่ะคือผมคิดอยู่แล้วครับว่ามันต้องมีผีออกมาเว้ยอันนี้ผมรู้อยู่แล้ว
อืมก็เหมือนอนันเป็ดอะไม่ค่อยไม่มีสะดุ้งเลยจริงๆนะนิ่งเลยอะ
อันนี้มันเลยแบบ เด็กๆครับอันนี้เบเบนะโอ้โหผมไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ คลิปต่อไปครับจากน้องชนทิชานะครับผมนะมีเขียนไว้ด้วยว่าห้าห้าห้าชื่อคลิปว่าผีลิฟคลิปผีโผล่เตือนแล้วนะ น้องน้องหมา ใช่ปะเนี่ย ขออีกรอบ
คืออะไรกูงง
อะไรอ่ะเมื่อกี้
เก็บงู
ใส่อะไรเข้าไปในกล่องอ่ะ
งูไง
กูต้องเปิดมาแล้วมีอะไรแน่เลย อ๋องู หมาไปะ มา มาไหม
ยาวแล้ววะ
ยังไอสัตว์คลิปนานด้วยนะมึง
อืม ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้สะดุ้งนะครับทุกคนไม่ได้สะดุ้ง ไปดูคลิปงับ
อะไรน่ารักเหรอ คลิปนี้ไม่มีเสียงครับ กระโดดลง สัตว์เอ้ยกูก็คิดว่าไม่มีเสียง นี่ขนาดหลบห่างแล้วนะ โอ้ยโดนหลอกอีกแล้วมันตุนผมครับทุกคนคลิปอ่ะมันไม่มีเสียงตอนแรกกูคิดว่ามีเสียงในคลิปแม่งคลิปต่อไปครับจากน้องกัตกิติยพรนะครับอุ้ยคนกดไลค์สามสิบสี่คนคอมเมนต์เยอะมากหัวใจเกือบวายหัวใจเกือบวายไหนดูซิ ไม่มีเสียงอีกแล้วคลิปนี้ อุ้ย และคลิปนานด้วยนะ คลิปหนึ่งนาที เก้าอี้ขยับครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โฮม เฮ้ย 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 ไอสัตว์คลิปยังนาน
เป็นจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ bye bye คุณผู้ชมทุกท่านเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ bye bye